คลิปต่อมา คลิปต่อเนื่องกันเด้อพี่น้องเด้อ บางหันเอาตอนไปนมนี่ล่ะ ไปนมนี่ให้เบิ่ง เมื่อวาน เมื่อคลิปที่แล้วนี่เอาตอนไปนมให้เบิ่ง แต่ว่าคลิปนี้เอา <coughs> ต่อเนื่องกันมาก็คือ ตอนเพิ่นเฮ็ดไปนมแล้ว ไปนมก็ได้ ไปนมแล้วแล้วก็เพิ่นเตรียมขึ้นคอเนี่ย เพิ่นก็เริ่มสิขึ้นคอ ขึ้นคอนี่เพิ่นมาเฮ็ดไพกลม เป็นไพกลมนะพี่น้องเด้อ ขึ้นคอ ตอนขึ้นคอเพิ่นก็เฮ็ดไพกลม แปะปาก นี่แหละ เพิ่นเอาอันนี้แหละใส่หั่น <laughs> เพิ่นก็มาเฮ็ดขึ้นคอไพกลมไว้ สานไพกลมสามเส้น ข้ามสามลอดสอง ไพกลมเพิ่นนะ แม่นบ่ ไพกลมเจ้านี่ข้ามสามลอดสองบ่
แต่สิเฮ็ด
เอาแต่สิเฮ็ด ข้าม
แต่ว่าแต่มันบ่หัก
ข้ามสามลอดหนึ่ง ข้ามสองลอดหนึ่งก็ได้เนาะ
เออ ไพกลม ได้
อันนี้ไพกลม
ว่าแต่มันบ่หัก ขอให้เป็น แล้วก็แหวแล้วนะ แหวแหวปาก
แหวปาก โอ้ เขาท่าอยู่ งามอยู่ คนได้เห็นรูปเห็นร่างแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เป็นรูปเป็นทรงละ มื้อนี้เพิ่นก็สานหน่วยนี้ต่อบ่ หรือสิสานหน่วยนั้นมื้อเนี่ย
เฮ็ดตัวนี้ล่ะต่อนะ
เฮ็ดปากให้มันแหวให้มันแล้วนี่ติ
ให้มันแล้ว
เออ
เพราะว่าไม้ก็บ่หลายเด้
เออ
อันนี้ให้มันแล้วซะ มันได้ขอบไปแล้วกัน ให้มันสานนั่นไปเลย
ของลอยปอกห้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แน่นอน เบิ่งยามใดก็งามยามนั้น พอดีสูงต่ำก็ได้ พอดีสมส่วน พอดีสมส่วน พอดีสมส่วนมัน คันสูงน้อยหน่วยน้อยสูงก็บ่งามอีกเด้เนาะ มันบ่สมส่วนกันน่ะเนาะ
เออ
แต่ว่าหน่วยนี้ โอ้
บางคนก็มัก บ่มักใหญ่ปานใด บางคนก็มัก
แม่นอยู่ มันก็มักบ่คือกันคือว่าหั่นน่ะ แหวปากแล้วก็ม้วน ม้วนกวดครัว
เออ ม้วนกวดครัว แล้วก็เราตอก 3 เซน เราตอกสานน่ะ แล้วก็แหวปากแล้วก็ครอบตัวไปเลย
งามบ่พี่น้อง หน่วยนั่น แล้วหน่วยนี้แล้วเพิ่นก็สิสานหน่วยนั้นต่อไป
บ้านผือบุญมาเช้าเนี่ย
ไปหยังบ้านผือนะ ฮะ
โอ้ย มัน
สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าหั่นล่ะ กับทางช่องเฮาให้กำลังใจกับผู้สานผู้ทำคลิป สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ